ไปเที่ยวเกาหลีมาสนุกดีครับแล้วก็เป็นทริปหนาวไหมหนาวครับหนาวแล้วก็อากาศประมาณแบบ1 0บถึงยีครับแล้วก็เป็นทริปแรกที่แบบไปคบแบบค,บ,คบทีมคบ,บบ้านจริงๆเรียกงี้ยครับแล้วก็ได้แบบมีเขาเรียกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆเพราะตัวเองก็ไม่เคยไปเที่ยวเกาหลีเลยได้แบบไป ดูบรรยากาศไปดู young, ไลฟ์สไตล์ไปกินอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเป็นประเทศที่แบบรู uh ้สึกชอบมะพี cin ่น้ำแต่อากาศเนี่ยคือแบบใจอุ่นเนาะสนุกดีครับทุกอย่างดีครับท่านบอกว่าครับ ใ,ใช่น้องพายคือเป็นเขาเก่งมากแล้วเขาก็น่ารักมากที่เขาเป็นไกด์ให้ทุกคนเลยแล้วเขาก็แบบพาทุกคนไปทุกที่แล้วก็ทําทุกอย่างเกือบทุกอย่างเลยครับอะไรที่เราช่วยเขาได้เราก็เราก็ช่วยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่ว่ษษาผูดภาษาเกาหลีไม่ได้เขาก็จะแบบโซโล่เกือบเดี่ยวเลยมีพาเราไปที่พิเศษแบบสองคนอะไรอย่างเงี้ยไหมคะเออไปที่พิเศษส่วนใหญ่ไปด้วยกันหมดเลยครับและมีมีวันหนึ่งที่แยกไปอ่อกับนพเดชกับย่าแล้วก็อีกแก๊งหนึ่งเขาก็ไปเดินอีกอีกจุดหนึ่งเราก็ไปดูแบบอะไรที่มันแบบ ไปดูอาร์ตมิวเซียมไปดูอะไรอย่างงี้ก็มีมีญากไปเหมือนกันก็เป็นรอบที่ไปก็เป็นคู่เลยอะไรอย่างนี้ไปกินข้าวคนไม่เป็นคู่สิครับไม่คนที่เก้าไปช่างภาพอยู่หรือเปล่าผมไม่ก็มีเออเป็นคู่ไหมก็นั่นแหละครับเป็นคู่ที่แบบไปด้วยกันแล้วก็มีจับกลุ่มกันไปเที่ยวครับไอยแบบโมเมนต์ไปดูมิวเซียมกันงสองละก่อน ไปกันสี่คนนะไม่ได้ไปสองคนนะเป็น,นกันสี่คนแต่คือคือทริปนี้ต้องบอกว่าเป็นทริปที่แบบไปกันหมดทุกคนแล้วก็ได้ได้เอนจอยอะไรอะไรด้วยกนันอยย่างงเี้นั่นได้บอกว่าพวกเรามีทั้งแบบสิ่งที่มันลงได้ลงไม่ได้เลยครับถ่ายอะไรไว้ยเยอะเขาเห็นเ,เลยถูกใช่ไหมครับเราน่างรับเห็นแบบถ้ามันเป็นสิ่งอย่างผมก็คิดว่า ก็น่ารักดีครับน่ากดีแต่ว่าเราก็ได้เห็นที่เขาถ่ายไว้เห็นเขาเห็นครับก็เห็นว่าน่ารักดีครับแต่ว่าเราก็เลือกรูปที่แบบความน่ารักแต่อาจจะแบบหน้าอาจจะแบบอย่างนี่อยู่อะไรยเงี้ยก็เลยไม่ได้ลงรูปนั้นครับลงรูปที่แบบเออทุกคนแบบโอเคชพอไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้มันรู้ใจตัวเองมากขึ้นไหยค่ะอืมก็ถ้าถามตอนนี้นะพอเราได้รู้จักเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบหนึ่งเขาหน้ารักแล้วก็มีการทีน เขานารักครับแล้วก็เลยแบบมาถึงจุดนี้เราก็รู้สึกว่ามีความใช้คําว่าขยับความสัมพันธ์ที่อยากมันขา้นัหมนะคะที่แฟนเรียกว่าอะไรดีคม่รู้ผมไม่รู้จะเรียกคือถ้าเป็นคนอื่นในห้องอาจจะมีคำคำนั้นอะไรเงี้ยแต่ตัวเองเราเราไม่อยากใช้คํานั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเรารู้จักเขามานานแล้วก็มันอาจจะไม่ใช่เป็นแบบเป็นเป็นแบบคํานั้นทีเดียวแต่ว่ามันคือการขยับความสัมพันธ์ที่แบบ ไปชิมมากขึ้นใช่ตอนนี้คือข้างเป็นโซนครับมออข้าเป็นโซนเปอรไปแล้วครับใช่ครับใช่ได้คุยกันได้แบบเป็นซัพพอร์ตซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ไม่รู้จะใช้คำนั้นได้หรือเปล่าแต่ว่าณตอนนี้คือมันก็เป็นอะไรที่แบบพัฒนาขึ้นไปครับวามน่าสนใจคือความน่ารักของน้ำพายคือเขาเขาเป็นคนเก่งมากๆแล้วเขาก็เป็นคนที่ถ่อมตัวครับแล้วเขาก็เป็นคนจิตใจดีดูแลทุกคน แล้วก็ทําให้เรารู้สึกว่าแบบเออเขาเขา<ม>เป็นคนเข้า<ม>ใจเขจจ้าใจทุกคนแลวเข้าใจเราได้แล้วก็ทให้แบบเออทุกอย่างที่แบบรู้จักกันมาเนี่ยพอวันนั้นเรามาถึงวันนี้เรารู้สึกว่าเออเขาน่าจะเป็นคนที่แบบเราอยากเจอรู้จักมากขึ้นเราเป็นคนสรารภาพของเขาครับ <ขอ S 1> ชใช่ครับก็บอกไปเลยว่าเออคุณเจมส์ <ๆ S 2> รู้สึก,กยังนงเออมมเมน้นท์มันไม่ใช่โมเมนต์แบบรวานนะครับมันก็เป็นแค่เหมือนกันแบบ มันตื่นมาวันนึงแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบอากาศมันเปลี่ยนอะไรเงี้ย <c oughs> ใมันเปลี่ยนยังไง <c oughs> เขเพราะว่าอะไรไม่ใช่พูดหรือ <c oughs> อะไรคะเราไ,ไม่แม้เราบอกเพาว่าอะไรเราก็แค่บอกว่าเออแบบรู้สึกทุกครั้งที่ห้าปีที่ผ่านมาที่เรารู้จักการรันเองเนี่ยก็ <c oughs> เลยรู้สึกแบบเป็นเป็นช่วงเวลาที่แบบสมองเสมอแล้วมีประสิทธดีๆก็เลยแบบอยากจะแบบทำให้มันเป็นไปเรื่อยๆเป็น เป็นไปในอนาคตไปอีกนานๆอะไรอย่างนี้ใช้คำประมาณนี้แล้วย่งเขาก็มองเขาก็อาจจะแบบมีแบบเอ๊ะเหรอไม่เขาอาจจะมีแบบเอ่ได้ไหมครับอันนี้พิมพ์เหมาพูดด้วยแล้วแล้วเขาเลอบตาเราไหมไม่ไม่ได้หรอกเพราะเขาเหมือนอาจจะอึ้งๆด้วยคำพูดที่ผมใช้อะไรอย่างเงี้ยแบบเอออะไรสม่ำเสมออะไรเขาก็จะงงๆหน่อยแต่พอพอพอได้เมสเซจไปแล้วเขาก็เลยแบบก็เลยบอกมาว่าแบบ เขาก็ยินดีใช่จะมาคิดเหมือนกับเราไหมเขาบอกไหมเขาอาจจะไม่ได้พูดคํานั้นที่เดียวครับแต่คือก็เป็นการแบบรู้กันว่าต่างคนก็ต่างอยากความสัมพันธ์ครับผมแต่เขาไม่ได้ถามใช่ไหมว่าจีบปะเนี่ยหรือว่าแบบว่าเขาอาจจะเป็นเพราะว่ารู้จักกันมานานครับอะไรแบบข้ามแบบคำว่าแบบต้องมานั่งจีบหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็อย่างที่บอกทั้งหมดที่เกิดขึ้นเราก็ต้องแบบบอกให้อ่า เขาเรียกว่าผู้ใหญ่รับรู้อะไรอย่างเงี้ย mm hmm. ผู้ใหญ่คนรอบข้างที่สำคัญหรือใครถามเราก็จะบอกไปตามตามคว mm hmm. ามเป็นจริงอะไรอย่างนี้พอ,พอมันเกิดขึ้นแล้วมันก่อนรู้สึกมันยังเหมือนเดิมไหมนะตอนนี้ที่แบบต่างจากที่คบกันมาห้าปี ก็ต้องยอมรับเขาว่ามีความพิเศษมากขึ้นมีความพิเศษมีความแบบเขินๆมากขึ้นเขินเมกกื่อก่อนอาจจะเขินไม่รู้จะพูดอะไรตอนนี้อาจจะเขินอยู่ในโมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นความรู้สึกที่ดีแต่ว่าด้วยความที่ว่ารู้จักกันมา5ปีมันก็ทําให้ทุกอย่างมันชีวิตประจำวันเหมือนเดิมใช้คานี้พูดการพูดคุยกันเหมือนเดิมเลยนะมีคําจํากัดสถานะพิเศษในครั้งนี้ไหมคเจมส์ครับคนพิเศษหรือว่าคนของหัวใจผมไม่เคยคิดนะครับแต่ว่าถ้าท่านจะต้องพูดตอนนี้ก็คือ เป็นคนพิเศษครับผมเป็นคุณผมหัวใจก็น่ารักดีครับผมเราเรียกกันว่าอะไรคะพี่น้องครับอแล้วเขาเรียกเราว่าอะไรคะพี่เจมส์ครับยังไม่มีื้อแบบว่าเป็นกันเองแบบคนเลยนะยังไม่มีครับยังไม่มีเรายังใช้คําเดิมอยู่ใช่ไหมครับแล้วก็ส่วนใหญ่เวลาคุยกันก็จะคุยกันเป็นภาษาอังกฤษครับมันก็เลยทำให้แบบเป็น ไม่ไม่เบสแต่คือแบบข้ามข้ามไปเลยแบบก็คือพูดไปเลยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้ว่าพอพูดภาษาอังกฤษจะเป็นคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เดี๋ยวเขารียกเบสเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันครับสร้างรักในก็ผมว่าอาจจะเป็นในรูปแบบที่แบบมินิมอลอะครับคือไม่ได้แบบไม่ได้แบบชัดมากอะไรอย่างเงี้ยในในในมุมของการปฏิบัติแต่ว่าลึกๆข้างในเราก็คือเราก็รู้สึกแหละใช่ไหมครับแต่ว่าเวลาโชว์หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรา รู้จักกันมาสักพนะักแล้วมันก็เลยไม่ได้หวามากครับผมคนรอบข้างเป็นไงคะคนรอบข้างก็ถ้าพ่อแม่ก็ยินดีดีใจอะไรเงี้ยครับก็ได,ด,ได้อย่างที่บอกได้บอกผู้ใหญ่ได้บอกคนรอบข้างได้บอกเพื่อนๆไปประมาณหนึ่งแล้วคนก็ดีใจที่เราได้มีโมเมนต์วันนี้ครับเพราะว่าเขาก็บอกว่าอายุก็จะ30แล้วน่าจะน่าจะมีมีได้แล้วอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอรู้ว่าเป็นกับน้องเขาก็พี่ยินดีครับสรุปว่าค ครูนาเดชยายาใครหวานปะครนบาอย่างไงก็ต้องคููที่เขาหวาน่ไม่ซู้เหรอเราไม่ซู้หรอไม่ไม่ต้องซู้กันคือคือแค่เป็นอย่างที่บอกครับมันเป็นมินิมอลหน่อยครับคือหวานในแบบของเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดในถ้าในสายตาของคนอื่นน่ผมเชื่อว่าพี่เขาจะหวานกว่าเพราะประสบการณ์พี่เขามีมากกว่าไปขอเคล็ดลับของหวานจากคุณาเดชไม่เลยครับยังไม่ได้ขอเลยครับเพราะว่าเขาก็มีแบบเซลล์เซลล์ชียิตะแต่เขาก็รู้แหละว่าแบบอาจจะแบบเซวผมมากไม่ได้เพราะเดี๋ยวผมจะ เขินจะู่ทำอะไรไม่ถูกเขาก็ยืนดูอยู่ๆๆห้างๆถ่ายรูปให้ประมาณนี้ครับใครเขารู้ไหมวันนี้เราจะมาสารภาพร,รักเขาผ่านสื่อต้องบอกเขาเ<อ>ด้วยนะเขารู้ไหมไม่ได้บอกเขาครับ<อ>แต่แต่ผมก็ผมก็รู้ครับว่าวันนี้ผมจะต้องคุยกับพี่ๆครับผมก็ดี<อ>ใจที่ได้พูดครับแต่ว่าสถานะต่อไปที่เราจะแบบขยับให้เขาอีกอะไรเงี้ยมันมันจะต้องมีเหตุการณ์พิเศษไหมฮะหรือว่าก็ ไปเรื่อยๆเลยครับคืออย่างที่บอกว่าเราไม่เราอาจจะไม่ได้ใช้คําว่าแบบเออะไยคนอาจจะถามว่าแฟนไหมอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบไม่รู้ว่าจะใช้คํานั้นได้ได้ไหมแต่คือเราก็ใช้คําอื่นเพราะว่าเรารู้สึกว่าเนี่ยมันตรงกับความรู้สึกของเรามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยคือครับผมที่บอกว่าบอกผู้ใหญ่คือบอกผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายน้องมาเรื่อยนะคะบอกครับบอกบอกครับบอกแต่ว่าวางว่างถามรอก็บอกเพราะว่า คือเราจะขยับความสัมพันธ์ <c oughs> ไปดูแลแบบคนคนหนึ่งเลยเราก็ต้องบอกออผู้ใหญ่ฝั่งเขาด้วยแล้วก็ฝั่งเราแล้วก็ผู้ใหญ่อย่างที่บอกคือรอบข้างในการทํางานแบเนี้ทุกคนก็ควรจะต้องรับรู้ตรงนี้ด้วยตกใจไม่อยู่ๆไปบอกน,นเขาไม่ตกใจครับคือเขาก็ดีใจที่เราได้เราพูดกับเขาตรงๆแบบตรงไปตรงมาแล้วก็คิดยังไงก็พูดแล้วก็ ิดพยายามทําให้ทุกอย่างมันธรรมชาติที่สุดครับรู้สึกเอ่อเจรู้สึกตัวเองแล้วตอนนี้เจร์เป็นสุภาพรบรุกรุกมากผ <c oughs> ู้ก <c oughs> ผมไม่ <c oughs> ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าแบบเราจริงใจกับความรู้สึกของตัวเองนะเมื่อไหร่หที่เรารู้สึกเมื่อไหร่ที่เราคิดว่าใช่เราก็จะบอกอืมแต่ถ้ามันยังไม่ใช่หรือลังเลเราก็ไม่กล้าพูดได้เต็มในร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนี่เจ็บขออนุญาตถามคืออันนี้นานนี่กับการขยับความสัมพันธ์อีกที ประมาณช่วงต้นปีต้นปีนี้ใช่ที่มีที่มีแบบโมเมนต์นี้แต่ว่าเราไม่ได้เจอกันเลยนะเราไม่ได้เจอกันเลยใช่แล้วก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอ่ะคือมันไม่ได้แค่แบบทีเดียวแล้วมันจะรู้เลยมันต้องค่อยๆแบบคุยกันดูแล้วกว่าจะได้คุยกับผู้ใหญ่ก็อะไรอย่างเงี้ยครับเจอกี่หออกันคู่หรือเป่าครับก็หวังว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะไปเพราะว่าช่วงนี้เขาก็ยุ่งเลยก็ไม่ค่อยได้เจอโอเคครับ ขอบคุณครับ